สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะมือสองอีกแล้วนะคะทุกท่านหล่อๆแบบนี้นะคะสนใจไหมคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็น Toyota vigo smartcab ค่ะรถกระบะมือสองปี 2010 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 VVTi SMARTCAB ปี 2010 เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องเดิมค่ะทุกท่าน เครื่องเดิมป้ายแดงมาเลยนะคะ เครื่องเดิมๆคู่ตัวค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ ไม่มีชนค่ะ ไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะ ไม่ใช่รถส่วนของค่ะ เป็นรถบุคคลนะคะ เจ้าของใช้งานเอง ไม่มีการเสริมแหนบ ไม่ดามคัสซีค่ะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ ไม่ผุค่ะทุกท่าน ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ไม่หยดไม่เยิ้ม ไม่มีน้ำออกท่อนะคะ แคปเปิดได้ค่ะ รถสวยตะเข็บเดิมนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะทุกท่าน ราคาเงินสดอยู่ที่ 185,000 บาทค่ะ ตัวเลขเครื่องคานหน้ายังอยู่ครบ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะทุกท่าน รถสภาพเดิมมากๆค่ะ เครื่องยนต์ดีขับขี่นิ่มๆนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ออกตัวสบาย อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบายค่ะ สภาพสวยเดิมๆบางๆทั้งคันนะคะ แม็กสวยครบชุดดอกยางก็ยังหนาค่ะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวสบายๆเลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ มีระบบเซ็นทรัลล็อกสามารถใช้งานได้นะคะ ระบบไฟติดครบค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลสามารถเดินทางไปได้สบายค่ะทุกท่าน เล่มเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนด้วยนะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ และนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ นัดหมายกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ก่อนออกเดินทางเพื่อประโยชน์ของท่านเองก็ขอแนะนำให้ติดต่อ เดินทางไปดูตัวรถไปทดลองขับตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ